มาแน่ มาแน่ มาชัวร์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ การแข่งขัน แซด Regional Futsal Championship สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้มีคู่เดียวครับ เป็นการแข่งขันในกลุ่ม B ครับ เป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสมุทรสาครครับ ในภาพที่เราเห็นนะครับ พบกับทีม เนสแมน ครับ มาสปอร์ตเนี่ยที่มี เจ็ด คะแนนเข้ารอบไปแล้วเนี่ยเขามีผลต่างบวกอยู่ หก ประตูนะครับ ขณะที่ เนสแมนเนี่ยตอนนี้มีผลต่างบวกอยู่ สาม ประตูนะครับลุสลี เตะมุมเข้ามาครับเนสแมน ตั้งแล้วยิงติดเซฟครับการยิงของทวีวัฒน์ นี่ครับ ทวีวัฒน์ไหลมาให้กับ สุรทางด้านของชาติดนัยครับชาติดนัยตั้งให้กับ ทวีวัฒน์ยิงครับไปติดเซฟประวิทย์ โอ้ต้องบอกวันนี้ค่อนข้างที่จะ เกินความคาดหมายครับสมุทรสาคร แล้วจังหวะนี้ยิงติดเซฟภูวนัทครับโอ้โห มาเรื่อยๆจริงๆครับสมุทรสาครวันนี้ ดูอีกครั้งครับหลุดมาเดี่ยวๆเลยเลือกที่จะยิงหัวเกือกครับ เนี่ยบอลไปติด ภูวนัทครับ ล้มตัวขวางไว้ได้ตั้งเกมมาใหม่ครับ สมุทรสาครวันนี้มาได้ดีทีเดียวครับต้องชมเลยทีเดียว อาจังหวะนี้ตัดบอลได้เป็นโอกาสเลยครับยิงติดเซฟซะอีกครับพยายามจะซ้ำไม่ได้ครับ ดูอีกครั้งครับจังหวะที่สมุทรสาครเนี่ยไปตัดบอลมาได้ครับ แล้วจีรพัฒน์เนี่ยยิงหัวเกือกเลยครับจังหวะยิงสุดจังหวะสุดท้ายของสมุทรสาครเนี่ยยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับมีโอกาสเยอะครับ เตะมุมงัดมา ซัดไม่เข้ากรอบยิงด้วยซ้ายจังหวะนี้มันมัน โดนไม่เต็มครับการยิงของสหรัฐดูอีกครั้งครับง้างเท้ารอเลยครับแต่มันโดนปลายเท้าเลยครับ ประวิตรตะโกนสั่งให้เพื่อนขยับครับแม่ไม่มีใครขยับเขาจะออกบอลยาวครับ แล้วก็หมดครึ่งแรกครับโอ้ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์เหนือความคาดหมายมากครับที่ไม่มีสกอร์เกิดขึ้นเลยครับของกลุ่ม B ครับด้วยการมีห้าคะแนนนะครับ ตัวสกิลีนเลาะริมเส้นมาตัดเข้าในขวางสนามไปเอาพลาดเลยครับ ยังตามมาสกัดไว้ได้ครับบอลไม่ออกด้วยครับ ได้บุกต่อครับสมุทรสาคร มีตัวสอดตัวสอดจ่ายมาแล้วยิง เรียบร้อยครับโอ้โหขึ้นนำจนได้ครับหลังจากที่พยายามอยู่นานครับสมุทรสาครเท่านั้นครับดูการยิงอีกครั้งครับ ยิงจังหวะนี้เสียบเสาแรกเข้าไปครับการยิงของปัญญาฤทธิ์ครับ ทวีวัฒน์หักข้อไปโดนสกัดไว้ได้ณัฐวิทย์ซ้ำได้ไหมไม่ได้แล้วก็โอ้โหชาติดนัยพยายามจะ สกิดบอลให้เข้าประตูไปก็ไปตรงตัวประวิทย์ครับ ดูอีกครั้งจังหวะเซฟโอ้ใช้อกเซฟเต็มๆครับประวิทย์ ประวิตรประวิตรพาบอลขึ้นมาจ่ายออกมาทางด้านขวา ออกบอลมาแล้วได้ยิงโอ้ พลาดอย่างเหลือเชื่อครับจังหวะนี้ไม่ได้ประตูที่สองครับสมุทรสาคร อ้าวจังหวะนี้จ่ายไปไม่มีเพื่อนอยู่ครับ ลุสลีไปเสียบอลแล้วครับเป็นเกมโต้เน่งๆโอ้ยโอ้วันนี้ประวิตรเนี่ยยืนตำแหน่งดีมากครับผู้รักษาประตูของสมุทรสาคร ดูอีกครั้งครับการเซฟของประวิตรครับ ชาติในพยายามจะกระดกบอลแล้วครับแม่ แต่ประวิตรนี่ออกมาปิดมุมไว้หมดแล้วครับ เอาจังหวะนี้ณัฐวิทย์ณัฐวิทย์เลือกแล้วก็เรียบร้อยครับ เนี่ยครับพูดไปยังไม่ทันขาดคำเลยครับว่ามีโอกาสได้ประตูเพิ่มแต่ทำไม่ได้เนี่ยสุ่มเสี่ยงจะโดนตีเสมอครับสมุทรสาคร ดูอีกครั้งครับไปตัดบอลมาได้นะครับณัฐวิทย์แล้วก็พาบอล ยิงแบบเลือดเย็นเข้าไปครับ จังหวะนี้ก็ไม่ไหวเลยครับประวิตร ช่วยทีมไว้หลายจังหวะแล้วจังหวะนี้มันเหน่งๆเหลือเกินครับอ้าวแล้วตัดกลับมาหลุดมาอีกแล้วครับ ดึงหลบยิงโอ้ไปติดบล็อกออกหลังครับการยิงของทวีวัฒน์ ไหลมาประวิตรขวางสนามไป พลิกจ่ายตามช่องเอาเลยครับยิงเรียบร้อยครับโอ้โหขึ้นนำอีกครั้งครับ จิ้มจังหวะนี้เข้าไปครับจิรพัฒน์ แล้วไปเสียฟาวล์ครั้งที่หกครับดูภาพช้าอีกครั้งครับได้ประตูที่สองครับจิ้มจังหวะนี้เข้าไปครับ เหลืออีกสี่นาทีครับ ผลจบลงแบบนี้นี่ต้องบอกว่าพลิกล็อก ครั้งใหญ่ของทัวร์นาเมนต์ครับอ้าวแล้วมีโอกาสเสียประตูตีเสมอครับสมุทรสาคร ไปเสียฟาวล์ครับแม่ ลืมไปหรือเปล่าว่าทีมเนี่ยฟาวล์ครบห้าครั้งไปแล้วนะครับดูอีกครั้งครับชาตินายวิ่งเข้ามา แปง่ายๆเข้าไปครับประวิตร พุ่งถูกปัดโดนด้วยครับแต่ปัดไม่ออกครับโดนปลายนิ้วเท่านั้น จ่ายมาตวัดยิงไม่ได้ครับโอ้จังหวะนี้โดนเตะเข้าชายโครงเลยครับ ผู้ตัดสินว่ายังไงครับ โอ้ให้เป็นใบเหลืองนะครับรับใบเหลืองไปครับทางด้านจิรายุทธโอ้เหลืองสองนะครับโดนใบแดงครับโอ้เท่ากับว่านัดหน้าเนี่ย นัดชี้ชะตาในการเข้าไปเล่นในรอบชิงแชมป์ประเทศไทยเขาลงสนามไม่ได้นะครับ ไม่เลยไม่น่าเลยครับจังหวะนี้ เนี่ยครับจังหวะไม่ทันน่าจะปล่อยไปครับ เจ้าตัวก็โดนใบเหลืองติดตัวอยู่แล้วหนึ่งใบด้วยนะครับแล้วนัดสำคัญเนี่ย นัดหน้าเนี่ยคือนัดที่จะวัดการเข้ารอบสุดท้ายรอบชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ยติดโทษแบนแน่นอนครับลงไม่ได้ครับ หรือจนกว่าจะเสียประตูแล้วครับ เป็นโอกาสที่จะพลิกชนะครับสมุทรสาคร ไม่ทันแล้วครับเพราะว่าเวลามันเหลือไม่กี่วินาทีแล้วก็จบเกมลงไปครับโอ้ถือว่า ใบแดงแบบไม่น่าโดนครับบอลจะหมดเวลาอยู่แล้วครับเกมจะหมดเวลาอยู่แล้วครับ